Tay chân đâu hết rồi nào?
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมบิวโนอาอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าผมจะมาอัปเดตกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยและขอ จี เอ็ม มาเยอะมากนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เลยต้องมารีวิว แต่ว่าขออภัยด้วยนะครับ คือคลิปนี้ผมไม่ได้อยู่ที่เซิร์ฟไทยนะ ผมอยู่เซิร์ฟนอกนะ โอเค ก็ กิจกรรมที่ทุกคนรอคอยนะครับ มันก็ได้กลับมาแล้วนะครับสำหรับเจ้ากิจกรรมกล้ามทองที่ทุกคนรอคอยกันมานานมากหนึ่งปีได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูเจ้ากิจกรรมกล้ามทองเลยนะครับ ว่าจะเป็นกิจกรรมในรูปแบบไหนนะครับ กลับมากี่วันนะครับ อันนี้คือสำหรับเซิร์ฟอินโดนะครับ แต่ว่าสำหรับเซิร์ฟไทยผมไม่รู้ว่าจะอัปเดตมาในรูปแบบกิจกรรมแบบไหน แล้วก็กิจกรรม จำนวนกิจกรรมกี่วันนะครับ โอเคนะ ครับก่อนจะไปดูผมก็ขอให้
Tay chân đâu hết rồi nào?
ท่านผู้ชมช่วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็เข้าไปดูกันเลยเพื่อแบบไม่เสียเวลาเนาะไป let's go นี่เลยครับ เป็นเจ้ากิจกรรมที่ทุกคนรอคอยมานานมากเกือบปีนึงเลยนะครับ ก็กลับมาแล้วครับ ได้กลับมาสำหรับเซิร์ฟอินโดแล้วนะครับ ก็ สำหรับเซิร์ฟไทยก็จะเป็นการกลับมาของ กล้ามทองในเดือนหน้านะครับ เป็นการกลับมาในเดือนหน้าของเซิร์ฟไทยนะครับ เขาอัพเข้าเซิร์ฟไทยแน่นอนครับ ถ้าเขาเอาเข้ามาในเซิร์ฟอินโดนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเดือนหน้าแน่นอนนะครับ ก็จะเป็นเจ้ากิจกรรมนี่เลยครับ ให้เราไปสุ่มลูกแก้วแล้วก็ สุ่มพิมพ์เขียวเอาไปแลกเอานะครับ ก็เป็นตุ้ยโวนะครับ เก็บ พิมพ์เขียวเอาไปแลกนะครับ ก็จะเป็นกล้ามทองนี่ครับ เป็นเจ้ากล้ามทองที่ทุกคนรอคอยมานานมากนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชุดเลย นี่นะครับจะเป็นกล้ามทอง สำหรับชุดผู้ชายนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ ทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าชิ้นแรกก็คือหัว ชิ้นที่สองก็คือผ้าปิดปากหรือว่าแมสนั่นเองนะครับ แล้วก็ จะเป็นทางกล้ามทองนะครับ กล้ามทองผมว่าสวยนะครับ แลด้วยนะครับ ใส่กับกางเกงที่ดูไม่แล เห็นไหมครับ เจ้ากางเกงนี้ยังสวยอะครับ ก็เป็น เจ้ากิจกรรมที่ทุกคนรอคอยเป็นอย่างมากใช่ไหมครับ ก็ถ้าทุกคนรอคอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกด Subscribe นะครับ เพื่อให้ผมไปแจ้ง จี เอ็ม ให้เอากลับเข้ามาในเซิร์ฟไทยเร็วๆนะครับ โอเค นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นกล้ามฟ้าที่ทุกคนจะรอเก็บเหมือนกัน นี่ไง ทุกคนเป็นไงบ้างล่ะ แล้วก็จะเป็นถังพิมพ์เขียวนะครับ ทุกคนรอชุดไหนกันบ้างครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่ารอเจ้าชุบอะไรนะครับ เป็นสักฟ้าสักทองสักดำเป็นของหญิงชาย ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าสุ่มหมดเท่าไหร่ก็บอกด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟอินโด โอเคนะครับ เจ้ากิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับของเจ้าตู้ของ ประเทศของเซิร์ฟอินโดแล้วกันนะ เขาก็จะมีพิมพ์เขียวปนมากับสกา แล้วก็เป็นของ เอ็ม พี นะครับ ก็จะปนมา แล้วก็จะสุ่มยากนิดหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย กลับมาในรูปแบบของตู้ อีโว นะครับ เก็บพิมพ์เขียวไปแลกนะครับ เตรียมไว้เลยนะครับสำหรับคนที่จะจัดสักทองนะครับ สำหรับเซิร์ฟไทยอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับ เซิร์ฟหน้าแต่ไม่รู้ว่าจะมากลางเดือนหรือว่าปลายเดือนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเตรียมไว้เลย เดี๋ยวไว้ถ้าเข้ามาในเซิร์ฟไทยผมจะอัปเดตให้ทุกคนดูอีกรอบ แล้วก็จะทำการสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ ก็ กิจกรรมนี้ก็ผมก็มาอัปเดตเพียงแค่นี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ทาง Garena Free Fire ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดนั่นเอง แล้วก็ ขอฝากถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับ ถึงแม้จะดูจบหรือดูไม่จบก็ขอให้ทุกคนช่วย กด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค เราก็จะย่ามเข้าไป หนึ่งร้อย ซับด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้ากิจกรรมที่ผมจะมาอัปเดตก็จะเป็นกิจกรรมกล้ามทองนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
เอาแล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับก็
Tay chân đâu hết rồi nào?
See you นะครับทุกคนเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย